สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูไก่ครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมจะใส่เปลือกบักพร้าวเด้อครับ เปลือกบักพร้าวใส่แทนเฟืองข้าวครับ ว่ามันจะเป็นแบบใดพี่น้องมาถาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะไหม้หรือว่ามันจะสุกพอดีครับ หรือว่าใช้เวลาโดนหรือช้ากว่าเฟืองข้าวครับ เรามาเบิ่งกันเลยครับ หลังจากที่เราหมักไก่เรียบร้อยแล้วครับนี่เราก็เอาเปลือกบักพร้าวพี่น้องมาเรียงเรียงเรียงเป็นกองวงกลมแบบนี้เลยเด้อครับนี่แบบนี้ครับเราก็เอาขวดวางไว้ตรงกลางครับ ประมาณนี้เราก็มาคลุกคลุกคลุกขี้ดินใส่กับไอ้น้ำพี่น้องประมาณนี้ เพราะว่าอย่างพี่น้องผมจะเอาไปปิดตรงทั้งเทิงปิดผม เพราะว่าปิ๊บที่ผมหามาได้มันเป็นปิ๊บเก่าพี่น้องมันผุแล้ว นี่ไก่เราหมักเรียบร้อยเราก็มาลงใส่ขวด ขวดที่เราเอาเติมน้ำให้เต็มเลยเด้อครับพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยเอาปิ๊บมางมลงครับนี่ประมาณนี้ปิดปุ๊บลงเลยครับ แล้วเราก็เอาดินที่เราผสมไว้แต่ตอนแรกครับ เอามาโปะโปะใส่เทิงๆครับ เพราะว่าหยัง มันรั่วครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาปิดไว้ย้านอากาศมันออกครับ เดี๋ยวไก่เราสิบ่มีความแบบว่าอบอ้าวอยู่ทางในมันจะบ่สุกครับ นี่ปิดให้ทั่วแล้วเราก็มาจุดไฟเลยครับพี่น้อง จุดใส่กาบบักพร้าวครับ ผมลืมบอกพี่น้องตรงทางใต้เปลือกบักพร้าวนี่ครับ ผมก็เอาเศษไม้ใส่ไว้ประมาณหนึ่งเลยครับ มันก็เรียงคือกันกับอันเปลือกบักพร้าวเลยนะครับ เราก็เรียงเป็นวงกลมแล้วก็เอาเปลือกบักพร้าวมาวางทับอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ไฟจุดเสร็จแล้วครับนี่ก็จะไหม้ประมาณนี้เลยครับพี่น้องบ่ต้องย้านว่าไก่เราอยู่ทางในสิไหม้เด้อ นี่ครับแรกๆเราก็ค่อยจุดไฟให้มันทั่วพี่น้องให้มันไหม้ทั่วแบบกลมๆเลยนี่ ไฟแรงขนาดครับ ผมอยู่ทางข้างนี่โอ้ร้อนขนาดนี้ นี่ครับกลมๆแบบนี้เลยครับ พอไฟดับพี่น้องเราก็เอาถ่านมาใส่เด้อครับนี่ มันจะเป็นเปลวไฟค่อยๆก็เอาถ่านครับ นี่เป็นถ่านไม้พี่น้องเราก็มาโรยใส่อ้อมอีกรอบหนึ่งครับ นี่นี่นี่ให้มันเป็นก้อนถ่านครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยครับ ให้ถ่านมันลุกไหม้ประมาณนี้ครับ นี่ให้ห่างจากปิ๊บหน่อยนึงเด้อครับ ระหว่างนี้เรากลับไปนอนเล่นท่าเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ต้องย้านว่าไฟมันจะลุกไหม้ให้ไก่เรามันดำมันไอ้ไหม้ก่อนสุกเนาะครับ เพราะว่าการใส่ถ่านเขาก็จะค่อยๆไหม้แล้วก็ค่อยๆดับไปเรื่อยครับ มันบ่ไฟบ่แรงตลอดเวลา นี่ประมาณนี้ครับ พอมันดับแล้วก็เคลียร์เข้าเคลียร์เข้าพี่น้องให้ไฟมันเข้าไปใกล้ๆปิ๊บเรา เพราะว่าความร้อนมันอยู่ไกลมันก็สิบ่ค่อยสุกปานใดครับ สูตรนี้ผมบอกเลยว่าผมก็เฮ็ดเทื่อแรกคือกันครับ ผมถามอ้ายที่เพิ่นมาจากจังหวัดชลบุรีมาสูตรนี้สุกแน่สุกแน่เพิ่นว่าครับ ผมก็เลยลองเลยครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาเฟืองแหละครับพี่น้องก็เคลียร์เข้าไปมันเต็มเลยครับ มามาเบิ่งรอบแรกกันพี่น้อง ว่าไก่เราจะไหม้หรือว่ามันสุกแล้วจะพอดีบ่มาลุ้นเลยครับ นี่ค่อยๆยกขึ้นยกขึ้นครับ นี่ลุ้นกันลุ้นกันครับพี่น้อง ยกเปิดเบิ่งรอบแรกครับ โอ้ นี่เหลืองครับ แต่ว่ามันยังบ่ได้แห้งปานใดครับ ยังบ่กรอบก็เอาอีกรอบนึงครับ ปิดไว้แล้วก็เอาถ่านมาเติมครับพี่น้อง เคลียร์เข้า เคลียร์ถ่านเข้าครับประมาณนี้ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายพี่น้อง เฮาก็เอาไฟเข้าใกล้ๆเลยครับ บ่ต้องย้านมันไหม้หรอกครับ เพราะว่ามันบ่แม่นเปลวไฟครับ มันบ่ได้เฮ็ดให้ทางในมันร้อนแรง เพราะมันเป็นถ่านคล้ายๆเฮาอบแหละครับพี่น้อง ถ่านมันไหม้ไปมันสิเบิดมันก็ค่อยไปเรื่อย ระหว่างท่ารอบสองที่เราเติมถ่านไป เราก็มาตำบักหุ่งถ่าเลยครับ เพราะว่ารอบนี้ชัวร์ครับ สุกแท้ครับพี่น้อง นี่บักหุ่งใส่บักกอกแบบบ้านๆครับ ตำใส่เต็มครกเลยครับพี่น้อง ฝีมือของพี่สาวผมเองครับ นี่เทลงถาดเลยครับพี่น้อง โอ้ยหอมขนาดหิวข้าวเลยเด้อครับ ตอนนี้ตอนท้ายนี่ <laughs> เป็นตาแซ่บขนาดครับ นี่โอ้มาครับระหว่างนี้เราก็ไปเบิ่งไก่เฮาพี่น้อง ไก่เฮาหลังจากถ่านเฮาเติมรอบที่สองครับก็เคลียร์ออกเลยพี่น้อง เคลียร์ออกเคลียร์ออก เพราะว่าตอนยกมันจะบ่ได้เป็นฝุ่นเป็นหยังเข้าไปหาไก่เฮาเนาะครับ เคลียร์ออกให้เบิดเลยเด้อครับทั้งข้างปี๊บเฮานี่นะครับ ประมาณนี้เคลียร์ออกไปเลย เคลียร์ออกไปเลยครับผม แล้วบัดนี้เฮาก็ใส่ไม้ครับสองอันมาคีบใส่กัน แล้วก็อยู่คนละฝั่งเด้อครับ แล้วก็หนีบเข้ากัน แล้วก็ค่อยๆยกครับ นี่แบบนี้ครับ ประมาณนี้ หนีบเข้าแล้วก็ยกขึ้นครับ ลุ้นเบิ่งครับ ปึ๊บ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  สุกบ่สุกบ่นี่
ว้าว
เป็นไดครับ นี่เหลืองสุกพอดีเลย น้ำในขวดก็ฟดบุบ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 อยู่ครับ เพราะว่ามันร้อน บอกเลยสูตรนี้เอาไปใช้ได้ครับ บ่ไหม้และกะสุกพอดีหอมเกรียมครับ เพราะว่าเราใส่เป็นกาบมะพร้าวหรือว่าเปลือกมะพร้าวแห้งนะครับ มาจุดพอเบิดแล้วก็เอาถ่านมาเติมใส่ครับ ไปบัดนี้เราไปแซ่บๆกันเลยครับ ก่อนอื่นขอยกใส่ถาดก่อนครับ นี่เอาถาดมาวางไว้แล้วก็จับใส่เลย เดี๋ยวจะไปซับกินกับตำบักหุ่งกันครับ นี่ลูกอู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับ เบิ่งจากอากาศปั๊บไปเลยครับบัดนี้ได้ยินเสียงฮ้องบ่ครับพี่น้อง ไก่มันดาดมือครับ จากความร้อนครับ มาบัดนี้เราไปซับกันเลยครับ
สำเร็จครับ ไก่เรา ร้อนนะทุกพ่อร้อนอ่ะ
ร้อนอะไร
ใช่มันร้อนมากเลย
ร้อนอะไร ร้อนอะไร
ไก่ร้อนไงลูก
ร้อนไป
ไก่ร้อน
ร้อนไป
อืม
จะร้อน
ครับ นี่ครับ โอ้ชิ้นแรก สับคอออก
อะไร อืม อันนี้กินไม่ได้ทุบปอกอยากมาเชิญไปหาประโลด
อื้อฮือ
อืม คือไข่ สีขาวครับ เอาเด็กน้อยสองตัวนั้นก็กินกับเขาโอ้ยจะเฮียเนาะไง ป้าใส่ช้อนให้เนาะ ใส่ช้อนไหมครับ
<laughs> เฮ็ดกินว่ายากแล้ว มาปาดกินยากกว่า
เอามีดมา
อื้อฮือ
ใช่มาหาแม่มา เอากินแล้ว นั่งลงนั่งลงพวกมึงน่ะ
อือ
อืม กินเบิด ไข่ไข่ขาวครับ คุณกับช่วย
มากินข้าวกัน
แล้วใส่
เล็บเรียวบอก
ใส่อะไรเข้าไป
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งโอ้ โอ้ มือมัน
ไม่ใช่ใส่
หอมหอม นี่น่องมันลูกมันกินปีกมันเลยลูกอ่ะ
แล้วก็ใส่
อ่ะเปลี่ยน
มันทุกแท้ไม่ได้หรอกอันเนี้ย มาให้แฟมัน
ไหนที่ปลูก
อืม
เอา เสร็จแล้วก็ใส่
โอ้หอม ขนาดครับ
โอ้ยอย่าไป หยุด
อือหือ อืม ใส่บกกวาก
เดี๋ยวพี่ทำให้เอาไหม ไอชอนอย่าแย่งกันเดี๋ยวเฮียต้องมาเอา ไปไปเอาถ้วยอันนั้นมาให้พี่ก่อนนู่นน่ะ ไปเอามา อันไหน นู่นน่ะ อันนั้นเหรอ ใช่อยู่ใกล้ๆไม้น่ะ อันนี้เหรอ
โอ้โหห่อน
อันนี้เหรอ ใช่นั่นน่ะ แล้วน่ะ ใช่ไหม
อืม
น่าจะดี
กินข้าวหน้าครับเมื่อนั้น
เอาของพี่ไง แต่พี่จะเอาไปทำอะไร พี่จะมาได้ดิ เอ๊ะพี่ต้องเข้มแข็ง ช้อนหนูอ่ะเอามาช้อนหนู
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สลานะครับพี่น้อง ได้เมนูแซ่บๆมาเห็ดซูพี่ซูน้องเบิ่งเลยครับ
หนู
มากินข้าวอยู่นาคือเก่าครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
น้องเอาช้อนหนูไป